ตอนที่ 277 ค่าตอบแทน บัส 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 หนอนสีเลือด พยายามที่จะเจาะทะลุผนังเยื่อหุ้มโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกครั้งมันจะถูกปิดกั้นด้วยผนังเยื่อหุ้มโลกที่หนักว่าเดิมและแข็งแกร่งกว่า ข้าเคยได้ยินมาว่าการขโมยเป็นเรื่องปกติมากในเมืองอยู่หลาน เมื่อข้าพบเจ้าในวันนี้วิธีการขโมยนั้นช่างน่าทึ่งจริงๆ ร่างโคลนของหลัวเฟิงทั้งสามในโลก ภายในร่างกายมองไปที่หนอนสีเลือดพร้อมกัน และพูดด้วยรอยยิ้ม ปล่อยข้าออกไป ข้าจะไม่มายุ่งกับเจ้าอีก หนอนสีเลือดส่งเสียงลอยอยู่ในอากาศ ฮ่าฮ่าเจ้าขโมยได้มากเท่าก็ได้ที่เจ้าต้องการ และเจ้าสามารถเข้าไปในโลกภายในตัวข้าได้ คิดว่าข้าจะปล่อยไปง่ายๆหรือ หลัวเฟิง สามคนมองไปที่แมลงสีเลือด มันสายเกินไปแล้ว หนอนสีเลือดกำลังโกรธปีกเล็กๆ ทั้งหกคู่ของมันฟาดพร้อมกัน และหายไปในทันที เมื่อมันปรากฏตัวอีกครั้ง มันก็ไปถึงร่างโคลนตัวหนึ่งแล้ว โคลนตัวนั้นคือ โคลนเทียนกวง หนึ่งในโคลนทั้งห้าของหลัวเฟิง ร่างโคลนของเทียนกวงเป็นร่างโคลนที่ทำลายได้ยากที่สุดในบรรดาร่างโคลนทั้งห้า และร่างกายก็เปรียบเสมือนสมบัติลับของอาวุธวิเศษ หลัวเฟิงยังให้ความสำคัญกับร่างโคลนนี้มากเช่นกัน แต่พลังงานสำรองที่ร่างโคลนนี้สามารถทนทานได้นั้นไม่สูงมากนัก ยิ่งคุณมีพลังงานมากเท่าไหร่ โคลนแสงท้องฟ้าก็จะยุบตัวและควบแน่นมากขึ้นเท่านั้น ความต้องการสำหรับเจตจำนงทางจิตวิญญาณก็จะสูงขึ้น พลังงานสำรองของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบนั้นสูงกว่าพลังงานโคลนแสงบนท้องฟ้าที่ยุบตัวและควบแน่นหนึ่งครั้งถึง2เท่า ด้วยพลังงานสำรอง3เท่าของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ โคลนแสงท้องฟ้าก็ยุบตัวและควบแน่นเป็นครั้งที่2 พลังงานสำรอง10เท่าของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบเป็นรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุดที่หลัวเฟิงสามารถรักษาไว้ได้ในขณะนี้ และมันได้ยุบตัวและควบแน่น3ครั้ง ส่วนรูปแบบที่แข็งแกร่งกว่านั้นล่ะ จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของหลัวเฟิงไม่สามารถทำให้มันยุบตัวและควบแน่นได้ ปัง แมลงสีเลือดนั้นเปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนเร้น โดยปะทะกับโคลนของเทียนกวง มันเหมือนกับสมบัติลับสองชิ้นที่ปะทะกัน โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ อะไรนะ เขาเป็นร่างโคลนที่อ่อนแอที่สุด ชัดๆ แมลงสีเลือดรู้สึกประหลาดใจ โคลนของสวรรค์และโลกได้รวมเข้ากับโลกภายในร่างกาย ในขณะนี้พลังงานมหาศาลของสวรรค์และโลกได้ก่อตัวเป็นหินโม่ขนาดยักษ์ ซึ่งถือเป็นหินโม่แห่งการเกิดและการตาย ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการลับสุดยอดที่สร้างสรรค์โดยหลัวเฟิง หินโม่ขนาดยักษ์ขังหนอนสีเลือดไว้จนหมดสิ้น และพยายามที่จะบดขยี้หนอนสีเลือด แต่ร่างกายของหนอนสีเลือดตัวนี้ ก็เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนเร้นและไม่กลัวต่อการถูกทำลาย ไม่นะ ซวยแล้ว หนอนสีเลือดติดอยู่ในหินโม่ขนาดใหญ่ และถูกทับจนแหลกละเอียด ไม่สามารถหลบหนีได้ แมลงสีเลือดคำรามอย่างบ้าคลั่ง หลัวเฟิงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเช่นนี้ ข้อมูลของโจรพวกนี้มีพลังมาก เขาเพิ่งเข้ามาในเมืองวันนี้ และลงทะเบียนข้อมูลพื้นฐาน โจรเลยสามารถรับรู้ชื่อของเขา สังหาร โคลนที่อยู่ข้างกาย เขาใช้เทคนิคคำสาปและการสังหารทันที โคลนทั้งห้าของหลัวเฟิงโคลนโลก โคลนสวรรค์และโลก โคลนเวลา โคลนแสงท้องฟ้า และโคลนเหตุและผอลอ โคลนแห่งเหตุมีผลนั้นชัดเจนในแง่ของเหตุ และผลมันเกิดมาพร้อมกับข้อได้เปรียบนี้ และเหมาะสำหรับวิธีการลับของเหตุและผล หลัวเฟิงได้สร้างวิธีการลับของการดับสูญของชีวิต ที่มีขอบเขตสูงสุดแห่งการเกิดและการตาย คำสาปการสังหารที่มองไม่เห็นนี้ส่วนใหญ่ตกอยู่กับหนอนสีเลือด อาร์ค เพียงชั่วพริบตาหนอนสีเลือดก็ส่งเสียงหอนแหลมสูง และลมหายใจของมันก็อ่อนแรงลงอย่างมาก หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ แมลงสีเลือดพูด แมลงตัวเล็กๆจะต้านทานการโจมตีของข้าได้เหรอ เพราะว่าหลัวเฟิงและร่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สึกประหลาดใจ ลองอีกครั้งดีกว่า ข้ายอมแล้ว ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ แมลงสีเลือดกล่าวอย่างวิตกกังวล และหวาดกลัว แมลงสีเลือดตัวนี้เป็นหนึ่งในแมลงประจำถิ่น3ชนิด ที่เขาเพาะเลี้ยงด้วยราคามหาศาล หากแมลงประจำถิ่นตาย เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัส สิ่งสำคัญคือวิธีการขโมยส่วนใหญ่ของเขาขึ้นอยู่กับจุดบกพร่องนี้ เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปเพียงเพราะเจ้ายอมแพ้งั้นเหรอ หลัวเฟิงทั้งสามมองดูเขาพร้อมกัน ข้าเต็มใจที่จะชดใช้ แมลงสีเลือดนั้นไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่เขาทำได้เพียงพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง แม้ว่าแมลงจะเหมือนสมบัติลับ แต่คำสาปและวิธีการสังหารของมันก็ยับยั้งชั่งใจได้ หากเจ้าทำอีกครั้ง จิตสำนึกของแมลงจะถูกทำลาย เจ้าจะชดเชยได้เท่าไร ข้าไม่ดูถูกคนตัวเล็กหรอกนะ หลัวเฟิงกล่าว 10,000 คริสตัลหุนหยวน ข้ายินดีจ่าย 10,000 คริสตัลหุนหยวน แมลงสีเลือดกล่าว หลัวเฟิงเยาะเย้ย แมลงของเจ้าไม่ใช่โคลนนิ่ง แต่เหมือนโคลนนิ่ง แต่มันมีค่ามากกว่าอาวุธธรรมดา และสมบัติลับมาก ดังนั้นข้าจึงไม่ต้องการ แล้วเพิ่มเป็น 200,000 หุนหยวนคริสตัล หากหุนหยวนคริสตัลหายไปหนึ่งอันละก็ ข้าจะสังหารเจ้าตอนนี้เลย 200,000 คริสตัลหุนหยวนเลยเหรอ แมลงสีเลือดร้องอุทาน ช่างน่าเลือดเกินไปแล้วนะ ข้าจะให้เวลาเจ้าคิดเรื่องนี้ ถ้าไม่ยอมตกลงข้าจะสังหารมัน หลัวเฟิงไม่ได้พูดจาไร้สาระกับมันเลย เขาเคยไปเยี่ยมชมธุรกิจมาหลายแห่งแล้ว เห็นแมลงที่คล้ายกัน และได้ยินพนักงานบอกข้าว่าวัฒนธรรมจำเป็น เมื่อพิจารณาจากการต่อสู้หลัวเฟิงประเมินว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการฝึกฝนคู่ต่อสู้ควรเป็น 300,000 หุนหยวนคริสตัล และอาจใช้จ่าย 500,000 หุนหยวนคริสตัลก็ได้ 3 2 หลัวเฟิงมองดูหนอนสีเลือด โอเค แมลงสีเลือดไม่อยากที่จะยอมรับแต่ในที่สุดก็ต้องตกลง ขอเวลาให้ข้าหน่อย ข้าจะส่งหุ่นหยวนคริสตัลมาที่นี่เร็วๆนี้ แมลงสีเลือดกล่าว เจ้าน่าจะรู้ว่าถ้ำของข้าอยู่ที่ไหน หลัวเฟิงกล่าว ข้าจะส่งหุ่นหยวนคริสตัลไปที่ถ้ำของข้าในภายหลังให้หุ่นหยวนคริสตัลกับข้า แล้วข้าจะให้หนอนสีเลือดตัวนี้กับเจ้าด้วย หลังจากเก็บหุ่นหยวนคริสตัลไว้ข้างนอก แล้วหลัวเฟิงก็ยังกังวลว่าเขาจะถูกดักจับและสังหาร เรียกค่าชดเชยจากถ้ำยังปลอดภัยกว่า โอเค โอเค แมลงสีเลือดสามารถตอบสนองอย่างเศร้าโศก หลัวเฟิงพยักหน้า หลัวเฟิงหยุดเดินและเปลี่ยนเป็นลำแสงทันที และบินตรงไปที่ถ้ำของเขาด้วยความเร็วสูง นี่เป็นธุรกิจของหุ่นหยวนคริสตัลจำนวน 200,000 ชิ้น ดังนั้นหลัวเฟิงจึงแสดงความพึงพอใจ ให้ค่าชดเชยเป็นจำนวน 200,000 หุ่นหยวนคริสตัลเลย ร่างเตี้ยกัดฟัน แต่ไม่มีทางเลือก เห็นได้ชัดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับข้อมูลภายในขององค์กร วิธีการของหลัวเฟิงนั้น แปลกและคาดเดาไม่ได้ มันยากเกินไปที่จะร่วมมือกับโคลนจำนวนมาก เขายังออกไปอย่างเงียบๆ และไปเตรียมตัวรอสำหรับหุ่นหยวนคริสตัล อะไรนะ ท่านถูกดักขโมยและจับแมลงพิเศษไว้ของอีกฝ่ายเหรอ ตี้ชิงมองหลัวเฟิงด้วยความประหลาดใจมาก แมลงนั้นทรงพลังมากและแอบเข้ามาในโลกของร่างกายข้าอย่างเงียบๆแต่มันเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้หลัวเฟิงยิ้มโลกในร่างกายของเขาไม่สามารถหยุดแมลงได้จริงๆแต่โคลนของสวรรค์และโลกนั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับการเป็นหนึ่งเดียวกับโลกหนึ่งดังนั้นแมลงนั้นจึงถูกจองจำ หากไม่ได้รับการชดเชยเพียงพอข้าจะสังหารแมลงพิเศษตัวนี้ด้วยตัวข้าเองเขารู้จักชื่อของท่านทันทีที่ท่านมาที่เมืองอยู่หลาน นั่นหมายความว่าใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสของห้องโถงผู้อาวุโสแน่ตี้ชิงกล่าวแน่นอนเขาจะโจมตีท่านในฐานะผู้มาเยือนใหม่ผู้อาวุโสจะไม่เป็นแบบนี้นี่ อย่างมากก็แค่ออกคำสั่งที่ออกโดยสมาชิกระดับกลางของพวกเขาท่านหลัวเหอถ้าเจ้าเอาหุ่นหยวนคริสตัลจำนวน200,000ชิ้นนี้ไปพวกมันคงจะจับตามองดูท่านอยู่ตี้ชิงกล่าวท่านคิดว่าท่านรับมันไม่ได้เหรอ หลัวเฟิงมองไปที่ตี้ชิงกองกำลังที่ถูกขโมยมาไม่มีอะไรต้องกลัวตี้ชิงกล่าวด้วยรอยยิ้มพวกเราออกมาจากโลกต้นกำเนิดและมีโคลนนอกจากชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงแล้วท่านยังกลัวอะไรอีก ท่านแค่ต้องเตรียมใจไว้พวกมันจะทำแบบนั้นในอนาคตมันจะเล่นงานท่านแน่ๆหลัวเฟิงพยักหน้า ชายผู้แข็งแกร่งที่ออกมาจากแหล่งที่มาของโลกมีร่างโคลนอยู่ในบ้านเกิดของเขาเมื่อออกสำรวจภายนอกมักจะตายในการต่อสู้และสูญเสียสมบัติไป เมื่อสิ่งที่มีชีวิตที่ก้าวกระโดดออกมาจากกรงเท่านั้นจึงจะสามารถทำลายวิญญาณพวกเขาและทำให้ตายผ่านทางโลกต้นกำเนิดได้ถ้าท่านซ่อนตัวอยู่ข้างนอกแม้ว่าท่านจะระมัดระวังที่จะซ่อนตัว ท่านก็จะริเริ่มก่อปัญหาเล็กๆน้อยๆนี้ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงหลัวเฟิงไม่สนใจเนื่องจากอีกฝ่ายโจมตีเขาก่อน มันต้องชดใช้หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็มีแขกมาถึงทางเข้าถ้ำแล้วมาแล้วล่ะ หลัวเฟิงตี้ชิงและคนอื่นๆเดินออกไปพร้อมๆกัน ร่างในชุดคลุมสีดำยืนอยู่ที่นั่นและภายในร่างในชุดคลุมสีดำนั้นเต็มไปด้วยหมอกหมอกนั่นบิดเบี้ยวและเขายังสังเกตหลัวเฟิงและตี้ชิงอีกด้วยหลัวเฟิงสินะข้าพูดถูกไหม หมอกคลุมสีดำกล่าวเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าต้องการคริสตัลหุ่นหยวน200,000ชิ้นน่ะ เจ้าสามารถเลือกที่จะไม่ให้มันก็ได้นะหลัวเฟิงมองไปที่เขา ตี้ชิงยังมองไปยังหมอกคลุมสีดำอย่างสงบจากด้านข้างคนแข็งแกร่งที่ออกมาจากโลกต้นกำเนิดล้วนมีความหยิ่งผยองอยู่ในแก่นแท้หากเจ้าไม่หยุดที่จะต่อสู้จริงๆคิดให้ดีล่ะว่าใคร ควรจะกลัวใครกันแน่ เยี่ยม หมอกคลุมสีดำพยักหน้าแล้วทันใดนั้นถุงผ้าก็ปลิวออกมาจากหมอก ถ้าเจ้าตรวจสอบจะมีคริสตัลหุ่นหยวน200,000 ชิ้นอยู่ข้างใน หลัวเฟิงเอื้อมมือไปหยิบมันเขาทำการตรวจสอบ จากนั้นพยักหน้าและยืนยันว่าครบตามจำนวน จากนั้นหลัวเฟิงก็ขับไล่หนอนสีเลือดที่ขังอยู่ในโลกร่างกายของเขาออกไป ทันทีที่หนอนสีเลือดออกมามันก็หายไปในทันที เสื้อคลุมสีดำหมอกหันหลังแล้วจากไป ข้าได้รับคำสั่งให้โจมตีหลัวเฟิง ครั้งนี้ข้าพลาดข้าไม่สามารถชดใช้เรื่องที่ตัวเองต้องเสียคริสตัลหุ่นหยวน200,000 ชิ้นได้ ร่างเตี้ยและร่างหมอกในชุดคลุมสีดำกลับเข้าไปในตัวสัตว์ทรงกลมขนาดใหญ่ ร่างในชุดคลุมสีดำจ้องมองผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาและพูดอย่างเย็นชา การสังเกตเหยื่อให้ดีก่อนเป็นความสามารถขั้นพื้นฐานที่สุด หากคุณล้มเหลวนั่นเป็นเพราะว่าเจ้ายังไม่มีความสามารถเพียงพอ ร่างเตี้ยนั่นก็น่าหงุดหงิดไม่น้อย การขโมยผิดพลาดถือว่าเป็นเรื่องปกติ คือดันถูกจับและต้องเสียต้นทุนอย่างคริสตัลหุ่นหยวนทั้งหมด200,000 ชิ้นเนี่ยนะ ปัญญาอ่อน จำไว้ว่าสติปัญญาสำคัญที่สุด หมอกดำกล่าว เขาเอาคริสตัลหุ่นหยวนไปจากข้ามากมาย ขนาดนั้น ปล่อยมันไปเถอะ ร่างเตี้ยคนนี้อารมณ์เสียสุดๆ ตี้ชิงแห่งโลกต้นกำเนิด และหลัวเฟิงก็ควรจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน หมอกดำกล่าว อย่าทำอะไรมักง่ายต่อจักรพรรดิเทพที่ออกมาจากโลกแห่งต้นกำเนิดเชียวล่ะ มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยง ไอเตี้ยแสดงออกอย่างเกรี้ยวกราด เจ้าแพ้เขาเองนะ โทษใครไม่ได้ เพราะเจ้าทำตัวเอง เจ้าต้องรอโอกาสที่เหมาะสมก่อนจะลงมือ หมอกดำมองไปที่ไอ้เตี้ยคนนั้น ร่างโคลนของผู้ทรงพลังในโลกแห่งการสังหารจะไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับพวกเขา จับตาดูคนที่ชื่อหลัวเฟิงไว้ให้ดีๆล่ะ และเมื่อเจ้ารู้ว่าเขามีสมบัติล้ำค่า จงบอกข้าทันที เดี๋ยวข้าจะให้ส่วนแบ่ง 10% แก่เจ้า หมอกดำสั่ง จัดไป เจ้าเตี้ยตอบรับ ข้าเพิ่งมาถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จิ่วเหอ และขาดแคลนคริสตัลหุ่นหยวนอย่างมาก หลัวเฟิงรู้สึกมีความสุขมาก หลังจากได้รับคริสตัลหุ่นหยวน200,000 ชิ้นนี้มา นอกจากนี้ สิ่งที่ตี้ชิงให้ยืมก็คือ คริสตัลหุ่นหยวนทั้งหมด 300,000 ชิ้น หลัวเฟิงเริ่มซื้อของชิ้นใหญ่ทันที เขาพกคริสตัลหุ่นหยวนไม่เกิน 5,000 ชิ้นทุกครั้ง ที่ออกไปใช้เวลา 3 วันในการสังเกตอย่างระมัดระวัง เขาซื้อของหลายสิบครั้ง ใช้คริสตัลหุ่นหยวนไปแล้วมากกว่า 100,000 90,000 ชิ้นเพื่อให้ครบจำนวนที่กำหนด เริ่มการฝึกฝนกันเถอะ หลัวเฟิงมองไปที่ทรัพยากรมากมายที่กองอยู่ตรงหน้าเขา เศษซากชีวิตที่พบได้ทั่วไปในดินแดนฮุนหยวน ไม่ว่าจะเป็นขวดเลือดขนนก หรือกระดูก เขาซื้อเศษซากดังกล่าวไปมากกว่า 300 จำนวน ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 ต่อ 1 หน่วยฮุนหยวนคริสตัล หากเปรียบเทียบกับปริศนาที่อยู่ในหอคอยแห่งดวงดาว และดวงตาแห่งการเกิด และความตาย ปริศนาที่อยู่ในซากชีวิตระดับต่ำเหล่านี้ก็เรียบง่ายกว่ามาก มันมีความลึกซึ้งมากกว่า เปลี่ยนทรัพยากรเหล่านี้ให้เป็นพลัง หลัวเฟิงเริ่มสงบสติอารมณ์และทำการฝึกฝน